สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะคะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ คืนนี้เหมือนเดิมคือเก่าค่ะ สำหรับมื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2568เรามาตามต่อกับลาวพัฒนาต่องวด ของสามเซียนดังเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะมีของบอพาโชค มาดามคำนวณแล้วก็เลขมีที่มาเนาะค่ะที่ เรากิสิเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดมาให้ FC แฟนคลับได้ติดตามต่อเนื่องแล้วก็ต่องวด กับ ลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวด งวดใหม่ของทั้งสามเซียนเนาะก่อนอื่นเราก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็คนเก่าที่ติดตามอยู่ตลอดต่อเนื่องเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ เข้ามาเบิ่งคลิปให้ทางช่องล็อคกิ๊กน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็แนวทางตัวเลขของทั้งสามเซียนเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้มาวางทางช่องอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่องวด กราบขอบบุญขอบคุณบอพาโชค มาดามคำนวณเลขมีที่มาเนาะที่ให้แนวทางมา สำหรับลาวพัฒนาคืนนี้เนาะค่ะ เลขทุกตัวเนาะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังคือเก่าเช่นเคยเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้งสามเซียนกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาต่อ งวดของวันบ่แม่นต่องวดเนาะงวดเก่าของบ่อพาโชคเนาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ยังบ่หลุดเนาะค่ะยังเดินดี เพราะว่างวดนี้งวดที่3ที่ให้ล็อกกิ๊กมาวางทางช่องเนาะ กับแนวทางลาวพัฒนาของบ่อพาโชคเข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดวิ่งรูดเนาะค่ะ เน้นเจาะที่23เกือบไปค่ะเลือ หลุดไปแต้มเดียวกับ24ที่ออกไปล่างเนาะ ล่างออก24แต่เพิ่นให้มาเน้นเจาะที่23หลุดไปแต้มเดียว เกือบ3งวดติดเนาะของบ่อพาโชค ถือว่าเดินดียังเดินดียังไม่ขาดสายเนาะค่ะยังถือว่าวิ่งรูดนี่ยังไปได้สุดอีกอยู่เนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดแต่ว่าผู้ใดที่เน้นที่จอก็อาจ จะเสียดายแน่เนาะเพราะว่า23ใกล้คักกับ24กับแนวทางของบ่อพาโชค ของเพิ่น3งวดแล้วเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องงวดแรกก็เข้าไปเต็มๆตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ ให้มาแบบ ปังๆอยู่เนาะงวดแรกทางช่องล็อกกิกวันที่24ที่ผ่านมาแล้วก็งวดที่2 26เข้าไปตัวกัน89แบบบ่ต้องกลับเนาะกับแนวทางแล้วก็สายวิ่งสายรูดยังเดินดีอยู่เนาะค่ะของเพิ่น งวดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมากะยังถือว่า เดินดียังไม่หลุดเนาะกับ2ตัวมาตัว หลุดไปแต้มเดียว กับแนวทางบอพาโชคเนาะค่ะไปต่อกับแนวทางใหม่ที่เพิ่นให้มามื้อนี้ให้มาช่วงเช้าเนาะได้มาจากที่ส่งได้มาจากมาดามส่งให้ล็อกกี้ก็สิบ่ได้ลงให้ทันทีเนาะค่ะเพราะว่ากว่าจะเปิดมาเห็นกับก็คือไปทำงานแล้วนะคะบ่ได้ลงให้ FC ได้ทันหมกทันใจเนาะต้องขออภัยหลายๆมาช้ายังดีกว่าไม่มาเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณบอพาโชคอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆกับแนวทางงวดนี้ขอให้ปังขอให้ไปต่อผู้ใดได้กับบอพาโชคแน่ก็ดีใจนำเนาะค่ะแล้วก็ดีใจกับแนวทางที่เพิ่นเขาเพิ่นปังเนาะต่องวดกันเลยกับลาวพัฒนาค่ะนี่ก็จะเป็นลาวพัฒนาต่องวดของวันที่3วันจันทร์เนาะค่ะของบอพาโชคกับแนวทางที่เพิ่นให้มามื้อนี้เนาะวิ่งรูดเนาะค่ะวิ่งรูด1กับ0วิ่งรูด1กับ0เด่นที่1รองที่0เนาะค่ะ2ตัว4หางให้มามี12 10 19แล้วก็90เน้นที่2หางสำหรับ2ตัวเนาะมี19กับ10เลขเบิ้ลมี11กับ00แล้วเพิ่นก็เน้นให้พร้อมเนาะสำหรับเลขเบิ้ลเน้นที่11นะเลขเบิ้ลลาวพัฒนาต่องวดของบอพาโชคงวดที่4ขอให้ปังๆเนาะค่ะกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของบอพาโชค ไปต่อตามต่อกันเนาะใครชอบผู้ใดมักก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้เนาะสำหรับวันจันทร์ลาวพัฒนาอย่าว่าลืมเด้อค่ะแคปไว้แล้วลืม <laughs> กับบอพาโชคค่ะแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่นไปต่อนะคะของเลขมีที่มาเลขมีที่มาเลขมีที่มากับลาวพัฒนาเมื่อคืนวันศุกร์หลุดไปเนาะกับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆที่เลขบ่เข้าบ่ปังเนาะค่ะที่ผ่านมาของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเดินดีมาตลอดเนาะแต่ว่าเดือนนี้อาจจะหลุดไปหลายแน่เนาะหลุดไป7งวดค่ะ12งวดหลุดไป7เพราะว่าของเพิ่นก็แตก3ตัว2ตัวบน2ตัวล่างก็แตกมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งย้อนหลังกันเนาะค่ะเดี๋ยวเราเอาแนวทางใหม่ต่องวดของเพิ่นมาเบิ่งกันก่อนเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสำหรับ FC ที่ติดตามของเพิ่นอยู่กับลาวพัฒนาของเลขมีที่มาวิ่งรูดเพิ่นให้มามี7กับ9 7กับ9เนาะค่ะ2ตัว4หางให้มามี47 49 57 59เน้นที่2หางสำหรับ2ตัวมี57กับ49 เบิ้ลให้มามี77กับ99เลขเบิ้ลเนาะ3ตัว3หางให้มามี947 957 779เน้นที่2หางสำหรับ3ตัวนะคะมี947กับ957กับแนวทางลาวพัฒนาของเลขมีที่มา งวดประจำวันจันทร์ที่3นะคะ ไปต่อไปตามไปติดตามของเลขมีที่มาอยู่ผู้ใดที่เป็น FC แฟนคลับของเพิ่น ต่อเนื่องต่องวดกันเนาะ รักเดียวใจเดียวงวดนี้กับบ่แน่เนาะคะจันนี้ เอาไปลุ้นกันมันมานิ่งๆปังๆกับเลขมีที่มาค่ะ ไปต่อของมาดามก่อนเนาะ ไปต่อของมาดาม คำนวณ ของมาดามคำนวณ หลุดไปนะคะสำหรับแนวทางเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ของมาดามตลอดทั้งเดือน12งวดหลุดไป6เนาะ หลุดไป6เข้าไป6รวมทั้งวิ่งทั้งหลุดนะคะรวมทั้ง2ตัวมาตัวก็ถือว่าเดินดีสำหรับแนวทาง ตลอดทั้งเดือนของเดือนนี้เนาะค่ะเดือนกุมภา ไปต่อกับแนวทางใหม่เก่าไปใหม่มาเนาะค่ะกับแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณ ของมาดามคำนวณนี่ก็ห้ามพลาดเนาะ เพราะว่าบทจะมาเพิ่นกับแบบมาแบบปังๆ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ลาวพัฒนานะคะของมาดามคำนวณวิ่งรูดเพิ่นให้มามี8กับ9เด่นที่8กับ9 2ตัว4หางให้มามี48 58 49 59เน้นที่2หางสำหรับ2ตัวมี58กับ59ค่ะตัวเน้นตัวเจาะ เบิ้ล88กับ99 3ตัว3หางให้มามี458 459 899เน้นที่2หางสำหรับ3ตัวมี458แล้วก็459ค่ะตัวเน้นตัวจอของมาดามคำนวณเนาะค่ะ กับลาวพัฒนาต่องวดของมาดามคำนวณแคปหน้าจอโดยสิไปต่อกับมาดามคำนวณ ใครชอบใครมักก็จัดไปเนาะกับแนวทาง ขอให้มานขอให้เฮงขอให้ปังกันแล้วกันเนาะ กับแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณ อันนี้ก็เลขของมีเลขมีที่มา เลขมีที่มาแล้วก็อันนี้ของบอพาโชคแคปหน้าจอเด้อค่ะผู้ใดชอบผู้ใดมัก จัดไปกับตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของทั้ง3เซียนในคลิปนี้คลิปเดียวกันเนาะ มักเซียนใดจัดเซียนนั้นนะคะ ชอบแนวทางไหน จัดแนวทางนั้นกับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้งสามเซียน ขอ FC ปังๆมันๆต่องวดกันแล้วกันเนาะ ของบอพาโชคสามงวด ที่ให้มา ยังไม่หลุดเนาะสองตัวมาตัวแล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะสองงวด งวดที่สี่ขอให้ปังต่องวด สำหรับของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มากะ ย้อนหลังจากหน่อย 12 งวดหลุดไป 7เนาะค่ะ หลุดไป7เข้าไปห้า เข้าไปห้านี่ก็วิ่งรูดเนาะ ขออนุญาตนับไปนำวิ่งรูดกับแนวทางตลอดทั้งเดือนของเลขมีที่มา สามตัวโต๊ดแตก แล้วก็บนล่าง 64 74 ของเพิ่นเข้าไปเต็มๆเนาะ กับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา อาจจะมีเข้ามีหลุดแน่ ก็ต้องขออภัย FC แฟนคลับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับตัวเลขแนวทางของทั้งสามเซียนพร้อมเนาะ บ่ว่าจะเป็นของมาดามคำนวณแล้วก็บอพาโชค ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ขอให้ FC ปังๆต่องวดกับวันจันทร์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ